โดนครับโดนครับโดนครับโอ้ยดูครับดูครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยปลาอะไรปลาอะไรโอ้โห คันสวยครับสวยเลยวิ่งครับวิ่งวิ่งวิ่งนู่นครับนู่นครับ มืด โอ้โหปลาหมอครับปลาหมอ โอ้ยระยะ27ระยะ27ครับโอ้โหแค่นี้ก็มีกดนะครับมีกด โอ้โหโดนแล้วครับนี่ครับนี่ครับโดนครับมาครับมาสวยครับมาสวยครับมาสวยครับนะโอ้ยมาจนได้ครับต่อครับปลาอะไร ปลาอะไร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 สวยครับสวยครับสวยเอ้ยสวยครับสวยสวยสวย โอ้โหนี่ครับนี่ครับโอ้ย สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ ที่เข้ามาชมนะครับ ช่องคนชอบตกปลา channel นะครับ วันนี้คนชอบตกปลา channel ก็พามาเยือนหมายหนองประจำตำบลนะครับ ปลาก็มีหลากหลายนะครับ สวายตะเพียนยี่สก นิลมีเกือบทุกปลานะแต่จะกินยากหน่อยครับปลาใหญ่ ปลารับแขกก็น่าจะเป็นตะเพียนกระมังเลยครับ ก็เหมือนเดิมครับ เหยื่อที่ใช้นะครับก็กินดะนะครับ กินทุกปลา สายเมนก็ 3.0 นะครับ สายหน้า 2.5 นะ ตัวเบ็ดก็เบอร์1 1ตัว 0.8 1ตัวนะครับ กลับมาดูกันนะครับว่าจะมีปลาอะไรเข้ากินบ้างฮะจะมี trophy ให้นานาได้ชมไหมครับ แต่ที่แน่ๆอ่างนี้มี trophy นะมีของใหญ่ โดนไม่โดนว่ากันอีกทีนะครับ ตอนนี้พร้อมแล้วเราก็ไปตกปลากันเลยลุย แล้วเธอก็มา พายุโอ้โห พายุนะครับพายุพายุเลยโอ้ย งามเลยครับงามงามเลยนู่นนะโอ้ งามงามเลยงามงามเลย โอ้ยโดนครับโดนครับโดนครับโอ้ยดูครับดูครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยปลาอะไรปลาอะไรโอ้ยคันสวยๆครับสวยๆเลยวิ่งครับวิ่งวิ่งวิ่งนู่นครับนู่นครับมืด โอ้โหปลาหมอครับปลาหมอ โอ้ยระยะ27ระยะ27ครับโอ้โหแค่นี้ก็มีกดนะครับมีกด นี่ครับนี่ครับโอ้โห ปลาหมอตัวนี้สวยเลยครับแต้มแรกมาแล้วครับนี่ครับ โอ้โหโอเคโอเค สวยเลย นี่ครับนี่ครับ แต้มแรกก็มานะครับสวยๆเลย โอเคโอเค นี่ครับนี่ครับยกขึ้นมาลายโอ้โห งามๆครับงามๆป่ามอ แล้วเธอก็มาครับแล้วเธอก็มาครับสวยๆเลย ไป โอ้ยพอจะมาได้ครับแต้มแรก แต้มแรกแล้วนะครับแต้มแรกเป็นปลาหมอนะครับหลังจาก ตกอยู่แป๊บเดียวนะครับ เดี๋ยวมาดูแต้มสองครับจะเป็นปลาอะไรครับ ตกระยะ 2.7 นะครับวันนี้ 2.7 ตอนนี้ก็ 3 โมงครึ่งนะครับ มีเวลาถึง 5 โมงครึ่ง 6 โมงครับไม่เกินครับเฮ้ยกินครับ balance แตะ2ตะขอนะครับ ระยะ 2.7 นะฮะ weight L นะครับ สาย main 3.0 สายหน้า 2.5 นะ ของใหญ่มีนะครับ ถ้าโดนของใหญ่ก็วัดดวงนะครับ <laughs> ปืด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 กดแล้วมั้ง ปืดกดเลยกดเลยกดเลย โดนครับนะโดนแล้วครับปลาอะไรไม่รู้จะรู้โดนแล้วครับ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 นี่ครับนี่ครับปลาอะไรอุ้ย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  โอ้ยหมอใหญ่ครับหมอใหญ่ โอ้โห หมายอยู่ครับ นี่ครับ บะเฮิมครับบะเฮิมหมอใหญ่เลยโอเค โอ้โห นี่ครับตัวที่สองก็เป็นหมอนะกลืนอีกโอ้ยเอา เห็นเล่นอยู่นานครับกลืนเลย จึกจึกจักจักยึกยึกยักยัก กลืน โอ้ตัวปลดอยู่ไหนเนี่ยเจอแล้วครับนี่ครับ โอ้ตัวนี้สวยครับเหลืองโอ้โหเหลืองเลยครับเอากลืนเข้าไปเยอะจัดเลยมึง เฮ้ย กลืนเข้าไปทำไมกินด่าอร่อยเหรอหรือไง โอ้โหกว่าจะออกได้ครับ ไปไปไป เวลามีน้อยครับ 3 โมงครึ่งแล้วครับโอ้โห แต่ถ้ามันกินก็โอเคครับ สองแต้มนะครับลงไปแป๊บเดียวปลาหมอทั้งสองตัวเลย ปึ๊ดมีอาการแล้วครับอ๋อ งามไหมงามไหมมาดูกัน ปึ๊ดปึ๊ด แต้มสามจะเป็นปลาอะไรครับ แต้มแรกก็คุณหมอนะครับแต้มสองก็คุณหมอนะครับ จึ๊บ ทีนึง ถอนเลยโอ้โหไม่ทันเลยโอ้ย ไม่ทันเลยครับเม็ดนี้ไม่ทันครับโอ้ยกดปึ๊กไม่ได้วัดครับโอ้ยไม่ได้จับคันไว้ เอาสวยๆหน่อย งามๆหน่อย ลมแรงครับโอ้โห ช่วงนี้อุปสรรคเยอะนะครับออกตกปลานะครับ ลอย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 กดไหมลอยขึ้นแล้ว ปืด ปืด ปุ๊บโอ้โหอะไรวะ โดนอีก ปลาเล็กเล่นงานเราแล้วมั้ง อะไรอะไร บ้ามีปลาขึ้นครับ ขนาด น้ำเป็นคลื่นยังมองเห็นนะ แต่กินเหยื่อยากจริงๆเลยโอ้โหสุดยอดครับหมายนี้ ปุ๊บโอ้โหไม่ทันดีนะโอ้โหตอกอย่างไวครับ เฮ้ยโอ้โหโคตรไวเลยครับป๊อปไปเลยครับ ไม่ทันอีกโอ้ ตอกไปไวน่าจะเป็น แกะแหแน่เลยครับไม่นั้นก็ตะเพียนหางแดงครับดูแล้วขยงไม่น่าใช่ครับ อ่างนี้ไม่ค่อยมีขยงนะครับเอาไหม สองทีติดเลย เป้าอีกไหมมาดูดิ ตอกไม่ตั้งตัวเลยวับหายไปเลยเวลาตอก ไม่ตอดไม่เติดเลยชึบลงไปเลย จะแหหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจวัดไม่ติดน่าจะใช่ ไม่กินเลยเหรอ27เหรอกินสองตัวแล้วหยุดเลยเหรอ ลงแล้วครับนะโดนครับนึกว่าจะมีกินครับกินครับนี่ครับโอ้ยโดนอยู่ครับนะโอ้ยกะว่าจะเปลี่ยนระยะแล้วนะครับโดนครับโดนครับนี่ครับนี่ครับ โอ้โห มาครับมาโอ้โหเจ๊มังน้อยครับเจ๊มังน้อย นี่ครับนี่ครับ โอ้โหเจ๊มังน้อยนะครับ กะว่าจะเปลี่ยนระยะครับโอ้โหกินเลยโอเค งั้นก็ยังไม่เปลี่ยนครับโอ้ย แล้วเธอก็มาครับกามังเออไป โอ้โห ก็ยังมาอยู่ครับถือว่ายังมาอยู่ มาพามาดูบรรยากาศรอบๆหมายนะครับโอ้โห ครับลมโคตรแรงนะครับ โอ้โห ลมแรงๆจะได้แกงไหมเดี๋ยวมาดูกัน ดูคลื่นนะในน้ำนะครับดูครับโอ้โห แรงมากแรงมาก วอบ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 เลยครับโอ้โห ช่วงนี้ก็ดูบรรยากาศสวยๆไปกันครับปลาไม่กินนะครับ ปื๊ดโอ้ย งามๆเลย หญ้าปลิวไหวนะครับกับรังนกกระจาบนะครับโอ้โหกระจาบข้างคลองครับ กินอีกไหมมาดูกัน3 แต้มแล้วครับโอ้โห4 โมงแล้วครับ <laughs> ก็ยังพอได้ตัวนะครับ3 แต้มแล้วครับโอ้โหปลาหมอสองนะครับ ปลาหมอ2 แต้มนะครับเจ๊มังหนึ่ง ได้สัก10 แต้มก็ถือว่าประสบผลสำเร็จแล้วครับตอนนี้ได้3 แต้มแล้วครับโอ้ย กินห่างๆอย่างห่วงๆครับโอ้โห ไม่รู้ใกล้ไปหรือเปล่าครับ ครับเดี๋ยวยังไงค่อยว่าครับ ยังกินอยู่ก็ตกไปก่อนครับระยะ 2.7 นะครับ ไม่รู้ว่าลมหรือปลาครับไม่แน่ใจ โดนกับถอนครับนะถอนวิ่ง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 ปลาอะไรวิ่ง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 โอ้ยวิ่ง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 ครับนนครับโอ้โหตะเพียนสวยครับตะเพียนครับตะเพียนโอ้โหงามครับนี่ครับโอ้โห มาจนได้ครับถอนครับ โอ้โหตัวสวยอยู่ งามเลยครับงามเลยนี่ครับนี่ครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอเคเลยครับนี่ครับ สวยงามสวยงามสวยงาม สวยครับสวยครับนี่ครับ ตะเพียนมาแล้วครับโอ้โหแต้มที่4ครับงามๆเลย โอ้โห แล้วเธอก็มาครับนี่ครับโอ้ย เจ๊เพียนครับมาจนได้ครับโอ้ย วิ่งปื๊ดเลยครับนี่ครับ แล้วเธอก็มาเจ๊เพียน เออไปโอ้ยเจ๊เพียนมาอีกครับคนชั่ว กินจริงไหม ทีเด้ ปื๊ด เอา โอ้ยขึ้นตรงหน้าครับนะครับ สวยเลยครับ โอ้โห อืดอืดลอยแล้วครับ ลงครับลงอืดถอนครับนะเฮ้ยโอ้โหไม่โดนเป็นไปได้ยังไง โอ้โหไม่อยากจะเชื่อครับ กดแล้วถอนครับ เสียดายเลยเอาใหม่ดิใหม่ดิ ยังอยู่น่าจะยังอยู่ครับ ห่วงทะลุอวกาศนะครับนี่ครับ โอ้โห ทะลุช่องอวกาศเลยครับวาบเข้าไปครับนู่นครับ โอ้ยสวยๆเลยครับ ปื๊ดกดไปแล้วครึ่งปื๊ดวับว่าวอีกเอา เออกดแล้วหยุดครับหลอกโอ้ย ปื๊ดสองข้อแล้วหยุดโอ้ย เราก็ลืมตัวครับ <laughs> ปื๊ดกับวัดเลยครับด้วยความไวเอ้ยมันหยุดที่สองข้อครับนิดๆเอาเอาเอาให้มันเดี๋ยวมันก็โดนครับ เดี๋ยวมันก็โดนตกไปเรื่อย เดี๋ยวมึงต้องพลาดจนได้แหละเฮ้ยกินไป กินไปกินไป เอากินไป กินไปกินไปเดี๋ยวใหญ่ก็มา ถอนไหมถอนไหมถอนสุดไหมของใหญ่เปล่า ไม่ต้องอาย ถอนก็ถอนดีๆหน่อย โอ้ยโดนแล้วครับนี่ครับนี่ครับโดนครับมาครับมาสวยครับมาสวยครับมาสวยครับนะโอ้ยมาจนได้ครับต่อครับปลาอะไร ปลาอะไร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 สวยครับสวยครับสวยเอ้ยสวยครับสวยสวยสวยวิ่งครับวิ่งโอ้โหตะเพียนใหญ่ครับ โอ้โหนี่ครับนี่ครับโอ้ย โอ้ยโอ้ยเราเถอะโอ้ยออกไปโอ้ยนี่ครับนี่ครับโอ้โหตัวใช้ได้ครับ งามงามเลยงามงามเลย เต็มปากครับตะเพียนครับมาจนได้ครับ อือเอาเอามาแล้วมาแล้ว สวยงามสวยงาม ก็คือตัวสวยอยู่ครับตัวนี้ โอ้โห4 ขีดได้ครับตัวนี้ โอ้ยสุดท้ายเธอก็มาครับนะเบอร์เฮิมครับเบอร์เฮิมครับปฏิโอ้โหตะเพียนครับเอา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  โอ้โหสวยงามเลย งามงามเลยเยี่ยมเยี่ยม ตาเพียนเออเออเต็มปากครับนี่ สวยงาม ไป มาถึงตอนนี้ก็ เดี๋ยวก็ต้องขอปิดคลิปเลยครับ ฝนมาด้านหลังนะฮะเดี๋ยวปิดคลิปเสร็จก็จะเก็บของเลยนะครับ สรุปผลงานวันนี้ก็ไม่ได้ตามเป้านะครับ มา3 โมงครึ่งนะครับ เป้าหมาย10แต้มนะครับ <laughs> ถือว่าไม่ประสบผลสำเร็จนะครับ แต่ก็ยังพอได้วัดครับ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับคนชอบตกปลา channel ด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่ครับคลิปหน้า สวัสดีครับดูปลารวมนะครับปลารวมนะครับ3 โมงครึ่งถึง5 โมงนะครับ เป้าหมาย10แต้มนะครับ ไม่ได้นะครับ ดูแล้วไม่น่าจะได้ครับ เดี๋ยวมาดูครับได้กี่แต้มครับ โอ้โหเป็นฝอยเลยครับ กี่แต้มครับ เดี๋ยวดูฮะกี่แต้มครับ5แต้มครับวันนี้โอ้โห2 4 5แต้มครับ5แต้มวันนี้ โอ้โหเป้าหมาย10แต้มไม่ผ่านนะครับ ได้5แต้มนะครับ โอเค วันนี้ไม่เอานะครับ จะปล่อยนะครับ ไม่พอกินนะครับ ปล่อยเลยปล่อยเลยไปปล่อยครับปล่อย ไปเลยครับไปเลย โอ้ยไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้ยเสด็จเลยครับ โอเค